สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ ในสัปดาห์นี้หน้าราคาก็ค่อนข้างที่จะผันผวนในระยะสั้นนะครับ ดูจากแท่ง week แล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังเป็นลักษณะของ มีการสวิงขึ้นลงนะ แล้วก็ราคาเปิดใกล้กับราคาปิดเป็นลักษณะของแท่ง doji นะครับ โดยที่ยังไม่จบแท่ง week นะ แต่ก็บ่งบอกได้ว่าในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จนถึงกลางสัปดาห์เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะผันผวนภายในสัปดาห์นะ ก็มีการทำ swing low กันลงไปอยู่ที่ประมาณ 52,900 กว่าๆนะครับ แล้วก็ swing high อยู่ที่ประมาณ 58,900 กว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้ราคาเริ่มกลับขึ้นมาอีกครั้งเล็กน้อยนะ บวกขึ้นมานะครับ จากราคาเปิดประมาณ 0.7% นะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ถอยกลับไปดูในภาพรวมเชิง Tecnical ในระยะกลางดูนะครับ ก็จะเห็นว่า มันมีช่วงหนึ่งที่ราคาเนี่ยหลังจากที่กลับเป็น false break แล้วกลับขึ้นมายืนเหนือฐานแนวรับที่ประมาณ 53,270 ถึง 54,000 ได้เนี่ยนะครับ ก็มีการปรับตัวขึ้นไปต่อนะโดยไปทดสอบโซนแนวต้านที่ประมาณ 58,000 ถึง 61,600 นะครับ ซึ่งขึ้นไปทำ swing high ได้อยู่ประมาณ 58,980 กว่าๆนะครับ ก็ ยังติดแล้วก็โดนทุบลงมานะเมื่อช่วงวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับ ก็เมื่อวันศุกร์นะครับหลังจากโดนทุบมาเนี่ยราคาก็ลงมาย่ำตรงฐานแนวรับที่ประมาณ 53,270 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าไปเจาะในระยะสั้นจะเห็นว่าเป็นลักษณะของการลงมา test ตัว จุด low เดิมก่อนหน้านะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปได้นะ ก็อาจจะมีpattern แท่งเทียนกันบ้างที่จะเห็นเป็นสัญญาณกลับตัวอะไรตรงบริเวณแนวรับนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ในแท่งเทียนตรงนี้อาจจะเห็นเป็นสัญญาณในเรื่องของ bullish engulfing นะ แล้วก็ดูในส่วนของ pattern เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการ rebound ด้วยลักษณะของ pattern ที่เป็น double bottom นะครับ ก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับ โดยรวมก็คือตัวแนวรับที่ประมาณ 53,270 เนี่ยยังค่อนข้างที่จะมีนัยยะต่อราคานะ เพราะว่าราคาลงมา test แล้วก็มีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปได้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีvolume เลยนะครับ แล้วก็ดันกลับขึ้นไปเคลียร์ในตัวของแรงขายที่เข้ามาเมื่อวานได้เลยนะ แล้วก็ขึ้นไปทดสอบตัวแนวต้านด้านบนด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่ผ่านนะ เป็นลักษณะของการลุ้นจ่อเบรกกันอยู่นะครับ ส่วนวันนี้นะครับราคามีหลังจากเปิดขึ้นมานะครับ มีการปรับตัวลงมาอยู่ประมาณ 0.89% นะจนจากราคาเปิดเทียบจนถึงราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็เป็นการปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเบรกขึ้นไปเหนือโซนแนวต้านด้านบนได้นะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คิดว่าอาจ จะดูแผ่วๆหน่อยนะในฝั่งของ volume ในฝั่งของแรงซื้อนะครับ ในส่วนของ RSI MACD เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไร แปลกตาอะไรไปเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่า ก็รอลุ้นให้ราคามันสะสมแรงกันไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะช่วงนี้ก็ การที่มันปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้ลุ้นในเรื่องของการปรับตัวขึ้นไป test ตัวโซนแนวต้านด้านบนได้อยู่นะแต่ถ้ามันยังติดๆอย่างนี้เรื่อยๆก็อาจจะเป็นลักษณะของการ sideway นะครับ ออกข้างแทนนะครับพอ sideway ออกข้างเนี่ยเราก็ต้องลุ้นแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอดูหน้างานว่าสุดท้ายเนี่ยราคามันจะเบรกไปทางไหนได้นะครับถ้าเบรกข้างบนไปได้ก็ถือว่าจบการปรับฐานแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปต่อตามขาขึ้นนะแต่ถ้าเริ่มมีการเบรกหลุดลงมาต่ำกว่า 54,000 เนี่ยผมมองว่า ทรงไม่ค่อยดีนะครับอาจมันจะเป็นการ ปรับตัวแล้วเด้งขึ้นไปทำฐานที่เป็น low high อ่ะนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ลงต่ออย่างเงี้ยอันนั้นก็จะไม่สวยถ้าเป็นลักษณะนั้นนะก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดการ correction ในภาพใหญ่อาจจะลงไปที่ประมาณ 41,100 44,100 ถึง 39,700 ได้นะครับก็ยังต้องระวังนะครับในกรณีที่หลุดแนวรับนะแต่ถ้าไม่หลุดยังยื้อๆย่ำๆมันอยู่เงี้ยผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะมองเป็น sideway เพื่อสะสมแรงในการเบรกขึ้นไปด้านบนต่อประมาณนี้ก่อนนะครับก็อันนี้ก็เป็นภาพรวม Bitcoin ประจำวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกๆช่องทางให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.